สวัสดีจ้าพี่น้องต้มกระทะเนาะพี่น้องว่าเขาจะเฮ็ดอะไร เขาสิลวกผักสะเดาค่ะพี่น้องจ้า เนาะ หนูจะลวกสะเดาค่ะ มาพี่น้อง นี่ค่ะสะเดาเนาะพี่น้องเนาะ คืออยากเลยบอกให้ลูกเขาซื้อมาให้กินเมื่อคืนนี่ สั่งให้เขาซื้อมาแต่ตลาดครับเขาบ่ได้ออกข้างนอกนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเขาสิลวกเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยว เขา น้ำต้มเขาเอาเกลือลงไปแล้วนะคะพี่น้อง เขาเอาเกลือลงไปแล้วเดี๋ยวเขาสิเอา มะนาวบีบใส่จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เอามะนาวบีบใส่จักหน่อยนะพี่น้อง บีบใส่กระทะ เอา นะคะพี่น้อง ลวกแล้วนะคะเนาะ ลวกสิเปื่อยๆสิอันสุกๆแล้วจะบ่แม่นเปื่อยหรอกค่ะพี่น้อง ลวกสิสุกๆจักหน่อยเนาะ นี่ ก็สิได้แล้วนะคะพี่น้องจ๋าก็สิกินกับป่นปลาทูเด้อค่ะ น้ำปลาหวานนะก็ กินได้มีอยู่ค่ะ จ้ะเอาแช่น้ำเย็นไว้เนาะจ้ะพี่น้องจ้าเอาแช่น้ำเย็นไว้เนาะค่ะ แช่ไว้จังซี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังสิเอาอันอีหยังก็ ให้มันอันนี้สักมันจังสิเอาขึ้นจากน้ำนะคะเนาะแช่น้ำเย็นไว้ นี่ค่ะน้ำปลาหวานเขาเฮ็ดเมื่อวานนี้เนาะพี่น้อง เขาเฮ็ดเมื่อวานนี้ เฮ็ดว่านตอนเย็นเนาะ นี่ค่ะ เฮ็ดไว้โอ้ยเฮ็ดไว้จังซี่เนาะค่ะพี่น้องแต่ว่ายามสิกินเขาจังเอาหอมเอากระเทียมเอาหอมเจียว นะคะหอมเจียวโรยกับพริกขั่วแต่ว่าถ้าผู้ใดบ่มัก หอมเจียวหอมสดก็ได้ คือข่อยนี่บ่มักหอมก็กินได้ค่ะบ่แม่นบ่มักหอมเจียวข่อยก็กินได้อยู่แต่ว่าข่อยมักหอมสดมากกว่าเนาะหอมสดก็สิซอยใส่นี่เนาะค่ะแล้วก็พริกป่นใส่ แซ่บค่ะถ้ามีกุ้งก็ซอยกุ้งลงใส่ แซ่บๆพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ค่ะพี่น้องข่อยสิป่นปลาทูเนาะข่อยใส่หอมสดเด้อค่ะพี่น้องข่อยมักหอมสดเนาะ ค่ะ ใส่พริกขั่วลงไปบ่ใส่พริกสดเนาะค่ะมื้อนี้ คืออยากแบบนี้นะคะพี่น้องจ๋า ตำเนาะค่ะ ป่นแบบบ้านๆนะคะ เนาะค่ะพี่น้องหอมแซ่บได้คือกัน ถ้าผู้ใดบ่มักก็เอาไปคั่วเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะป่นตัวเดียวก็กินบ่เบิดเนาะค่ะพี่น้อง ตำก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เห็นบ่ได้บักหลายเลยค่ะพี่น้องจ้า ปลาทูตัวเดียวก็ได้หลายเนาะ นี่ เดี๋ยวค่อยสิเอาผักใส่เนาะพี่น้องบาดนี้ ต้นหอมนะคะ ผักชี หอมป้อมนะคะพี่น้องใส่เข้าไป ผักชีหอมอ่ะ นะคะนี่ จะหอมนะคะพี่น้อง หอมหอมพี่น้อง ใส่ผักชีตัวนี้ลงไปแล้วก็อันนี้ คือกันแล้วก็ป่นอยู่แบบทุ่งนาเฮาเนาะไปเก็บผักมาใหม่ๆเนาะพี่น้อง กินแบบนั้นเลยเนาะ สิเอาน้ำต้มปลาร้าใส่เด้อพี่น้องบาดนี้ ปลาร้า ปลาร้าข่อยเฮ็ดเอง ปลาร้าปรุงเนาะค่ะ ใส่ได้นี่ ใส่ไปเบิดเลยจ้ะพี่น้องจ้า เห็นบ่คุณอ้วรั่ว กินกับผักสะเดาเนาะค่ะ พี่น้อง กินกับผักสะเดา แบบนี้แซ่บพี่น้องจ้า นี่ มาซีมมันก็นะคะเนาะ จางค่ะพี่น้อง เดี๋ยวใส่ของแซ่บกันเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ แต่ผู้ใดมัก บีบบักนาวใส่ก็ได้แต่ว่าข่อยบ่บีบ นะคะใส่ปลาร้าไปจักหน่อย นี่ปลาร้าข่อยเฮ็ดเอง ต้มเองข่อย อร่อยจ้า ใส่น้ำปลาไปจักหน่อย แซ่บ แซ่บแล้วแซ่บแล้วนะคะพี่น้องจ้า ควัดใส่จานเลยนะจ๊ะพี่น้อง เทใส่เลยล่ะพี่น้องจ้า นี่ อึ๊บ ป่นปลาทูนะคะ ป่นอ้วนรั่วเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เสียอย่างเดียวว่ามีส้มผักเนาะ ข่อย ถ้าป่นปลาสิเขามักกินกับส้มผักเนาะแต่ว่าสิกินกับผักสะเดาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ซอยโรยหนาไปอีกพี่น้องจ้ามันหอม ค่ะแล้วแต่ผู้มักนะผู้ลางคนก็อาจสิบ่ชอบกินเนาะพี่น้อง ค่ะป่นปลา ป่นปลาทูนะคะพี่น้อง ค่ะพี่น้องเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะเตรียมกินนะคะ กินกับนี่เนาะค่ะป่นแล้วก็ผักสะเดาเนาะค่ะแล้วก็ปลามีปลาทอดนำปลานิ่นเนาะค่ะ ก็มีข้าวเหนียวด้วยค่ะกินข้าวเหนียวค่ะพี่น้องจ้าอุ้ยอุ้ย กินข้าวเหนียวนะคะนี่ นะคะอุ่นแล้วเรียบร้อยค่ะมาๆค่ะพี่น้องมากินนำกันนะคะ ตอนกินคือสิบ่ได้ให้เบิ่งดอกเนาะพี่น้องมาจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็สิได้ลาพาจากกันไปแล้วนะคะพี่น้องเบิ่งใกล้ๆนี่ป่น สะเดา แล้วก็ปลาเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิจากกันแล้วค่ะขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนมีเงินมีทองใส่ลำๆรวยๆไปละค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะพี่น้อง